อ่านี่เห็นไหมคะเพื่อนๆดูจากลักษณะที่มิ้นหิ้วเขามานะคะ ก็ดูแบบว่าดูดูดินเขาเป็นแบบเหนียวมากๆเลยนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะมิ้นก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูบอนสีนะคะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ ซึ่งบอนสีต้นนี้ก็ได้ปลูกไว้ที่บ้านคุณแม่เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แต่มาวันนี้นะคะมิ้นจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ลักษณะดินของเขานะคะ ซึ่งเขามีแบบมีดินที่แข็งมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มิ้นสังเกตเห็นนั่นก็คือรากของเขานะคะ อ่าดูนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะถ่ายลำบากนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าอ่าผู้ช่วยเราไม่อยู่เนาะ มิ้นก็ได้สังเกตเห็นนะคะ ดูจากรากของเขาเนี่ยคือเป็นแบบว่ารากเขาได้แทงรากออกมาแบบทะลุนอกถุงแล้วนะคะ วันนี้มิ้นก็เลยจะมาเปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้กับน้องเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยน้องเขาไว้อย่างเงี้ยก็คือไม่รอดแน่ๆค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากว่าดินของเขาเนี่ยเป็นดินที่เหนียวมากๆเลยนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ ดูมิ้นจับดูแล้วแบบว่าอ่าปั้นเป็นก้อนได้เลยนะคะเนี่ยอ่าดูจากลักษณะดินแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าเราปล่อยเขาไว้นานๆเนี่ยรากของเขาก็จะไม่เดินนั่นเองนะคะ รากไม่เดิน รากไม่สามารถที่จะหาอาหารได้ รากไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงลำต้นไปเลี้ยงใบได้นั่นเองนะคะ ก็เลยจะทำให้เขาเนี่ยเกิดปัญหาเกิดรากเน่าโคนเน่า ทิ้งใบแล้วก็ชะงักการเจริญเติบโตโตช้านั่นเองนะคะ อ่าวันนี้มิ้นก็เลยจะมาเปลี่ยนดินให้กับเขาเนาะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนดินที่มิ้นจะใช้วันนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นดินหมักใบอ่ามะขามนะคะ ซึ่งดินหมักใบมะขามตัวนี้มิ้นก็เคยได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะมีใบมะขามดินร่วนนะคะ ที่เราจะใช้หมักเขานะคะอ่าระยะเวลาในการหมักถุงนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนได้แล้วนะคะ ในตัวใบมะขามเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการกัดสีนะคะเพื่อนๆจะทำให้สีของบอนสีของเราเนี่ยมีสีสวยเข้มลายเด่นชัดนะคะ และที่สำคัญนะคะในการใช้ดินหมักใบมะขามของมิ้นนั้นก็คือว่าเราจะใช้เฉพาะต้นบอนสีที่เขามีต้นที่โตแล้วนะคะเพื่อนๆมีต้นที่โตแล้วแล้วก็มีลำต้นที่แข็งแรงเท่านั้นนะคะเราถึงจะนำเขามาใส่ได้เนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาลื้อถุงตัวนี้ก่อนนะคะ นี่ ดูจากลักษณะแล้วนะคะ เพื่อนๆคือแบบว่า ดินแบบเหนียวมากๆเลยนะคะเนี่ย ส่วนมากแล้วเนาะที่แบบว่าดินแถวบ้านเราเนี่ย ก็จะเป็นดินเหนียวนั่นเองนะคะ เวลาเราปลูกไปแล้วอย่างเงี้ย เวลาเราปลูกไปนานๆ หรือว่ารดน้ำไปนานๆนะคะ เพื่อนๆดินเขาก็จะเหนียวเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดินให้กับเขาเนี่ย เขาก็จะชะงักการเจริญเติบโตนั่นเองนะคะ นี่นะคะจะสังเกตเห็นว่าแบบว่าเขามีลักษณะที่แบบว่าหนักมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเป็นดินที่ไม่ร่วนซุยเลยนะคะอ่าแล้วก็ดูระบบรากของเขานะคะ ซึ่งรากของเขาเนี่ยก็เดินดีอยู่นะคะ แต่ว่าจะมีแต่พวกรากฝอยค่ะ เนี่ย รากพวกนี้คือจะไม่ค่อยอ่า หาสารอาหารได้เต็มที่เท่าไหร่นะคะ อ่านี่นะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะไม่ให้รากเขาเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนนะคะ หรือว่ารากเขา ขาดเยอะไปมากกว่านี้ มิ้นก็จะทำการล้างน้ำเขานะคะ อ่านี่เห็นไหมคะเพื่อนๆดูจากลักษณะที่มิ้นหิ้วเขามานะคะ ก็ดูแบบว่าดูดูดินเขาเป็นแบบ เหนียวมากๆเลยนะคะเนี่ย จากนั้นนะคะเพื่อนๆมิ้นก็จะเปิดน้ำล้างเขาเลยนะคะ อืมรากเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย อ่าก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการล้างรากของเขาเนาะดูจากหัวน้องเขาแล้วเนี่ยคือเริ่มจะมีอาการเน่าแล้วนะคะเพื่อนๆ อ่านี่นะคะ นี่ ดูแล้วแบบว่าเริ่มเน่าแล้วนะคะ ก็สาเหตุก็เกิดจากการอ่าที่ปลูกเขาในดินเหนียวนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยน้องเขาไว้นานๆอย่างเงี้ยนะคะ น้องเขาก็จะเกิดแบบว่ารากเน่าโคนเน่านั่นเองนะคะ เราก็ต้องรีบแก้ไขให้ถูกจุดเนาะ จากนั้นนะคะมิ้นก็จะเปลี่ยนใส่กระถางตัวนี้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นกระถางที่แบบว่า ดี ไอ วาย เหมือนกันนะคะ เป็นกระถางที่เราสามารถหาได้เนาะ ตามบ้านเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็จะมาตักดินใส่เลยนะคะ ดูจากดินแล้วแบบว่าดิน มีความเป็นสีดำมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะไม่ใส่เต็มกระถางนะคะ จะใส่ประมาณครึ่งกระถางก่อนนะคะ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสำหรับการเปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้กับน้องบอนสีนะคะ ในการเปลี่ยนดินให้กับเขานั้นนะคะ เพื่อนๆเราไม่ควรที่จะถมลึกมากเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยถมลึกมากเกินไป อ่าการแทงหน่อของน้องเขาก็จะมีการแทงหน่อช้านั่นเองนะคะ อ่าก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการเปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้กับน้องเขาเนาะ สาเหตุก็เกิดจากดินนะคะเพื่อนๆดินที่เขาเนี่ยมีความเหนียวมากเกินไป หรือว่าดินที่เขาแน่นมากเกินไปเนี่ยเราก็ควรที่จะเปลี่ยนดินให้กับเขานะคะ และสิ่งที่สำคัญเลยนะคะเพื่อนๆก็คือเมื่อที่เราเนี่ยปลูกบอนสีไปแล้วปลูกไปสักระยะหนึ่งเราก็ควรที่จะเปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้กับน้องเขาเนาะเพื่อที่จะให้น้องเขาเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะคะ อ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ